ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้ยังใหญ่อยู่ครับ แสดงว่า อ่า เป็นป่าที่แบบยังบ่ทันให้ เขาทำกินนะครับ ยังเป็นสวนป่า สาธารณะอยู่ครับบริเวณนี้ อ้าวนะครับ จะเห็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ขายของของพี่น้องที่อาศัยอยู่ แถบแถบถนนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เห็นแต่เต็นท์นะครับ เห็นแต่กระท่อมนะครับ สิบ่เห็น แม่ค้า นะครับ เพราะว่า อาจจะบ่มีของป่ามาขายครับ เห็ดก็สิหมด ไข่มดแดงก็หมด แม่เป้งก็หมด ก็สิเหลือรอหน่อไม้นะครับเด้อ เอาเดือนกรกฎาสิงหาก็สิเป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ฮวก หน่อไม้ไร่ นะครับ แกงแซ่บๆครับ เอาเส้นนี้ต้องขออภัยนะครับเด้อหมู่บ้านผมจำบ่ได้ปานใดครับ ผมบ่ได้มาโดน นะครับฮอดหมู่บ้านใดนะครับ ส่วนมากก็บ่มีป้าย มีป้ายก็สิอ่านพี่น้องเบิ่งนะครับ ส่วนมากก็บ่เห็นป้ายนะครับ บ้านซุมื้อนี้ เอาก็เลยบ่ได้บอกพี่น้องว่าถึงบ้านใดนะครับ นะครับ เพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้วครับบ่คุ้นเส้นทางปานใดครับ อ่าบ้านลาดกระเชอครับ บ้านลาดกระเชอ <laughs> เอาเห็นแล้วบ้านลาดกระเชอ นะครับ บ้านลาดกระเชอนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายลงไปนี่จะไปอำเภอกุดบากนะครับ ไปอำเภอกุดบาก นะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับเด้อไปอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครนะครับเลี้ยวลงไปนี่ละ นะครับ ตอนเดียวนี่คืออยู่บ้านลาดกระเชอนะครับ บ้านลาดกระเชอ อำเภอภูพานนี่แหละครับมา อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ บ้านลาดกระเชอ เอาอีกยี่สิบกิโลนะครับถึงจังหวัดสกลนครเอาพี่น้องก็รอติดตามกันนะครับเด้อมันจะลงเขาแล้วครับบาดนี้เป็นช่วงลงเขา เอาออกจากบ้านลาดไก่เชื่อมากกับเจียบอีกว่าโดนครับสิลงเขานะครับ แต่ลงเขา
อ๋อปิ้งงู
แหล่งท่องเที่ยวหมองนี่สิมีอยู่ซ้ายมือนะครับ เรียกว่าถ้ำเสรีไทยนะครับ เกิดขึ้นแต่สมัยพูดแหละครับสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ เสรีไทยนะครับมาลบอยู่ถ้ำนี่แหละถ้ำเสรีไทยนะครับ ต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นครับสมัยนั้น นี่ครับนี่เอานี่ทางออกไปเด้อนี่ถ้ำเสรีไทยนี่ครับ
โอ้นี่
เอาอยู่อำเภอภูพานนี่แหละ อยู่หลังเขานะครับ เอาเตรียมลงเขานะครับบานี้สิลงเขาแล้วครับเอาอยู่หลังเขาบานี้สิลงเขานะครับก็เป็นระยะทางที่ไกลเติบครับเป็น สองสามกิโลเมตรพุ่นละนะครับแล้วก็ลาดชันน้ำ แล้วก็โค้งนะครับจน ทางการเพิ่นเรียกว่าโค้งปิ้งงู นะครับเอางูตัวยาวๆมาปิ้งนะครับคดไปคดมานะครับงูปิ้งคดเพียงใดทางนี้ก็เป็นจังสั้นแหละครับ แต่ว่าชาวบ้านสิชินคือปิ้งปลาไหลนะครับโค้งปิ้งปลาไหลเพิ่นเอิ้น นะครับทางการเพิ่นเขียนไว้ป้ายผมอ่านว่าโค้งปิ้งงู อันเดียวกันแหละครับเพราะว่าปลาไหลกับงูมีลักษณะยาวๆคือกันนะครับเวลาเอาไปปิ้งแล้วสิคดไปคดมา เอานี่ก็สิเป็นหมู่บ้านแหละครับที่ออกมาใหม่ก็ที่ขายของนะครับตามริมถนนเด้อ เอานี่ครับเพิ่นเดี๋ยวขายประจำครับนี่เด้อสินค้าพวกบักแตงบักอื้อบักอื้อหวาย นะครับ พี่น้องมาก็แวะซื้อได้ครับนี่ นะครับฤดูเห็ดฤดูหยังกันหลายนะครับนี่ก็มีไม้กวาดนะครับเห็นหอยทุกต้นอยู่ เอาใกล้จะลงเขาแล้วครับวันนี้เตรียมลงเขาด้วยครับเด้อ ผมก็ตั้งกล้องไว้หน้ารถนี่แหละครับ เดี๋ยวให้เพิ่นแซงก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ลงเขาผมสิซ่า ให้เพิ่นแซงไปก่อน นะครับเพราะว่ารถเร็วนะครับรถเร็วรถลงเขานะครับ เตรียมตัวจะลงเขาแล้วครับบานี้ นะครับเป็นป่าของเทือกเขาภูพานนะครับสองข้างทาง ลงเขานี่ใส่เกียร์ต่ำนะครับประมาณจักเกียร์สี่เกียร์สามก็ได้ครับเพราะว่ามันสิบ่สั้นปานใดครับแต่ว่าสิเป็นลาดๆยาวๆผมใส่เกียร์สามครับ เกียร์ซีนี่ก็สิเร็ว นะครับอันนี้ยังบ่ลงนะครับเด้อนี่ยังบ่ได้ลงเขาเลยครับนี่ แต่ว่าใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วใกล้สิฮอดลงเขาแล้วนะครับ อ้าวนี่โค้งนี่แหละครับวิดโค้งไปนี่ก็สิแม่นลงเขาเด้อครับเด้อ เอาผมก็ต้องเตรียมตัวจักหน่อยครับบัดนี้เอา นี่นะครับ อ่าวิดโค้งนี่ก็สิเริ่มแล้วครับเนี่ยเอาพี่น้องที่เห็นลงเขาแล้วครับเด้อนี่เป็นลาดๆชันๆนะครับ อ่าเดี๋ยวครับผมแอบให้เพิ่นไปก่อนเพราะว่าผมสิแล่นซ่านะครับ เอาแล่นซ่าเดี๋ยวรอให้รถไปเหมือดซะก่อนเด้อครับผมยังสิลงไปรถใหญ่เพิ่น แต่ว่าให้หมดอีหลีก็บ่หมดนะครับ ก็ต้อง อืมไป นะครับเอาเดี๋ยว ไปเพิ่นไปก่อน อ้าวหมดแล้วเดี๋ยวลงเขานะครับนี่เด้อ เอารถลงเขาแล้วครับนี่ นี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มลงเขาภูพานนะครับ นะครับที่เขาเขตอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้โค้งนะครับ แต่ก่อนแคบๆนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นสิขยายออกกว้างแล้วล่ะครับเอาก็ถือว่า กว้างกว้างขึ้นนะครับแล่นก็สะดวกขึ้นนะครับอันนี้คือช่วงลงเขานะครับ ช่วงลงเทือกเขาภูพานนะครับ จะไปโค้งปิ้งงู นะครับหรือปิ้งปลาไหล นะครับ ก็สิลาดลงไปจังซี่เลยครับสิลาดไปเรื่อยๆนะครับ เอา เพิ่นขยายช่องทางแล้วก็ถือว่าหาความปลอดภัยหลายขึ้นแล้วครับ เริ่มลงแล้วครับเนี่ยเริ่มลาดชันนะครับ รถที่สวนมาคือรถขึ้นเขานะครับเด้อ ถ้ามองในกล้องมันสิบ่บ่ชันปานใดครับถ้ามองในกล้อง อ่าความลาดชันก็สิบ่ปานใด แต่ว่าแต่ที่จริงแล้วก็ชันอยู่เด้อครับนี่ถือว่าชันนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ต้องค่อยๆนะครับ อ๋อเลยครับ แต่ว่าขยายเส้นทางออกกว้างก็ถือว่า แล่นสะดวกขึ้นกว่าเก่านะครับ นี่นะครับ โค้งนะครับ โค้งเอา เหมาะสำหรับ นักขับรถ <laughs> ขับรถที่เขาโค้งนะครับเด้อ เขาโค้งลงเขานี่ก็มามาได้นะครับ นี่แหละครับโค้งปิ้งงูเลยครับบาทนี่ เอานี่โค้งปิ้งงูถึงแล้วล่ะครับบาทนี่ นี่ละโค้งปิ้งงู นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะ แห้งแท้ ปิ้งงู นะครับอ้าว โค้งปิ้งงูแล้วครับนี่ โอ้โค้งอีหลีครับโค้งอีหลี เอาใส่เกียร์ต่ำนะครับเด้อ เกียร์สูงกับบ่ได้ครับต้องต่ำต่ำเกียร์สามนะครับ อ่านี่มีจุดพักรถเป็นน้ำตกครับบริเวณน้ำตกตาดโตนเอามีหม่องถ่ายรูป อ่านี่ครับโค้งปิ้งงูนะครับ พี่น้องเบิ้งสิอาจจะบ่รู้จักว่าเป็นโค้งนะครับแต่ว่าแต่ขึ้นถ่ายภาพสูงๆนี่ โอ้สีสวยเลยครับเป็นโค้งปิ้งงูที่สวย เป็นถนนที่สวยครับเคยเห็น อ่าหลายช่องที่เห็นมาถ่ายนะครับเพิ่นใส่โดรนถ่ายนี่ก็ถือว่าโค้งสวยเห็นรถ หลายนะครับอืม อ่านี่ครับโค้งปิ้งงู เป็นถนนลงเขานะครับ อืมแต่สมัยก่อนนี่ก็อันตรายเลยครับเพราะว่าแคบ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นได้ ขยายเส้นทางออกนะครับก็ถือว่าแล่นสะดวก หลีกกันง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ เอาก็ลองพี่น้องลงเขานะครับบริเวณโค้งปิ้งงูนะครับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับ หรือถนนถีนานนท์นะครับที่ออกมาจากโพ้นแหละครับ จังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับ สกลนคร ยังว่าท่านได้หมดเลยครับโค้งปิ้งงูนี่ <laughs> ยังยังอยู่เลยครับเด้อ ท่านได้หมดเลยครับนี่ เอาก็ถือว่ายังอันตรายอยู่ครับโค้งนี่เอาโค้งนี่ก็ถือว่าอันตรายนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดเกาะกลางเนาะยายเนาะวะ เป็น อ่ารูปภาพเที่ยวรูปหยังตัวน่ะ ให้ถ่ายรูปด้วยครับเด้อ เอานี่ครับเป็นโค้งยังบ่ทันได้วิดเลยครับ ถือว่ายังอันตรายอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในการขับขี่นะครับ นี่จะย้อนขึ้นไปทางตะเวนตกแล้วครับนี่เอา นี่ ผลครับเห็นรถอยู่เทิงๆหมดเด้อผล <laughs> มันสิย้อนโค้งขึ้นมาจังซี่แหละครับ เพราะว่าเป็นถนน ลงเขาต้องเป็นจังซี่แหละครับไปโค้งๆนะครับสิตรงไปเลยว่าไดครับอันตราย เราก็ต้องวนไปนำไหล่เขานะครับ วนไปนำไหล่เขา นี่ครับ ถือว่ายังลงเขาอยู่ด้วยครับเด้อเอานี่เป็นช่วงที่โค้งอยู่ครับ เอาแต่ว่าเหมาะสำหรับผู้ที่มักขับรถ ล่องรถเด้อครับโค้งๆนี่มาแล่นล่องเบิงครับ นักขับรถเซียนขับรถครับนี่นะครับ โค้งปิ้งงู เอาคือชีวิตแล้วครับบัดนี้โค้งปิ้งงูนะครับ อืมต่อไปก็จะเป็น พระตำหนักนะครับพระตำหนักภูพานราชนิเวศนี่ครับ เอาด้านซ้ายมือนะครับเด้อ เอาเป็นพระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับ อ่าลงมาแล้วครับเนี่ยเอาวิทย์แล้ว โค้งปิ้งงูนี่วิทย์แล้วแต่ว่าก็ยังถือว่าลงเขาอยู่ครับ อ่าลงจังใดก็สังเกตเบรกรถขั้นหน้านะครับ แล่นเร็วบ่ได้ครับ แม่นรถสิว่างก็แล่นเร็วบ่ได้เพราะมันโค้งนะครับอันตราย นะครับเบรกบ่อยู่ เบรกบ่อยู่ก็เลยโค้ง <laughs> อันตรายครับ มอเตอร์ไซค์ครับแล่นเข้าโค้งดีดีครับมอเตอร์ไซค์ <laughs> เอานี่ครับเด้อนี่เอาลงเขามาแล้วครับบาทนี่ เอาลงเขามาแล้ว เอาซ้ายมือก็สิเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับเอา นะครับซ้ายมือเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยเดือก นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ผมก็เคยเข้าไปเบิ่งอยู่ครับเอาเป็นอ่างเก็บน้ำที่ มีภูมิทัศน์ที่สวยแหละครับ แต่ว่าเขาเป็นเวลาเลยครับเพราะว่าเป็นสถานที่ราชการตัวนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยเดือกนะครับ พี่น้องอยากมาเที่ยวคือมาเวลาราชการนะครับเด้อแปดโมงนี่แหละครับแปดโมงฮอดสิบหกนาฬิกา นะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็สิปิดนะครับถือว่าเป็นสถานที่ราชการ อันนี้เป็นวัดบ่นี่ย้ายวัดบ่ วัดแล้วครับถ้า
แม่นวัดป่า
เป็นแท็กซี่เป็นว่านี่ครับอ่างเก็บน้ำห้วยเดือกซ้ายมือนะครับเลี้ยวเข้าไปนี่ละ เอาต่อไปก็ ผมที่ตรงไปจังหวัดสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนคร เออรถลงเขามามาหลายนะไม่ออกกัน <laughs> นะครับรถลงเขามามาออกกันอยู่นี่แหละครับเอาต่อไปที่เป็นซีเลนนะครับถนนบานนี้ ที่เขาตัวเมืองสกลนครนี่ครับเพิ่นสี เฮ็ดเป็นถนนซีเลนนะครับ เพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชน เป็นหมู่บ้านหรือเป็นหยังนุนี่เนาะ หมู่บ้านหรือหมู่บ้านจัดสรร นี่เป็นหยังนี่เป็นโครงการ มื้อนี้ยายตีบ่ปากเลยครับมื้อนี้ ได้แต่เงือกหัว เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเข้าคลิปเพิ่นว่า เอาเส้นทางนี้นะครับสิมีเส้นทางคู่ขนานนะครับเป็นทางจักรยานนะครับหรือรถก็แล่นได้ครับผม นะครับโอ้นะครับเป็นเส้นทางคู่ สิเป็นจักรยานบ่ครับทางจักรยานนะครับเพราะหุ่นเป็นจักรยานออกกำลังกาย นี่ครับขยายเส้นทางนะครับเพื่อสิรองรับความเจริญนะครับของหมู่บ้านเอามีไฟแดงบ่ยัน เป็นไฟแดงนะครับ
อืม
แต่แต่เป็นไฟเขียวบ่นี่
เขียวตอนนี้เขียว
โอ้เขียว โอ้มีไฟแดงครับมองนี่เอา
สี่แยกไฟแดง
อ้าวบ่เคยมาโดนแล้วครับเอาเป็นสี่แยกไฟแดงมองนี้ เพราะมันเป็นสี่เลนครับต้องเฮ็ดสี่สี่แยกต้องมีไฟแดงครับเพราะมันข้ามถนนยาก รถลงเขามาครับมาออกกันอยู่เขาบัดนี้กันมาโฮมกันอยู่พี่แล้ววันนี้ครับ โอ้เจริญจังหวัดสกลนครนะครับบ่ได้มาถึงแล้วครับ นะขยายเส้นทางออกเป็นสี่ช่องจราจรแล้วก็จะมีถนนคู่ขนานนะครับ เป็นทางจักรยานบ่ครับหรือทางมอเตอร์ไซค์หรือทางอย่างไรครับพอได้พอท่านได้เบิ่งนั่นนะเห็นแม่นบ่ยายทางในนะ
แม่นจ้ะ
อืม รถยนต์แล่นได้บ่บ่ได้ดอกเนาะ คือได้อยู่บ่ ได้อยู่มั้งเนาะ
จ้ะเขายังเขาไม่ได้บอกว่าห้ามรถยนต์ผ่าน
บ่แสดงว่าได้แต่
หรือจังใด
จักรยาน
แล้วจักรยานเรามันออกมาอยู่ข้างนอกล่ะ
เอาจักรยานคือบ่แล่นพี่ <laughs> คือว่าไปแล่นทางเจ้าของ อ้าวนี่คือที่เข้าเขตจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองแล้วครับบาดนี่เด้ออำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับเอาถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งของ ประเทศไทยนะครับที่ อ่า อุดมสมบูรณ์แหละครับเพราะว่ามีหนึ่งเทือกเขาภูพานสอง อ่า หนองหานนะครับเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีแม่น้ำหลายสายครับแม่น้ำพุ่งแม่น้ำอูน น้ำกำโอ้หลายนะครับที่ไหลผ่านจังหวัดสกลนคร นะก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีประเพณีดีๆหลายแนวครับเช่นแห่ปราสาทผึ้งนะครับแห่ปราสาทแห่ปราสาทผึ้ง อันนี้ไฟแดงบ่ยาย
แม่นไฟแดงไฟแดง
ไฟแดงนะครับโอ้ไฟแดงหลายครับบ่ได้มาหึง บ่ได้มาหึงนะครับไฟแดงหลาย เอา เอาเพิ่นเฮ็ดสี่เลนนี่แต่ละแยกก็ที่มีไฟแดงนะครับถ้าบ่มีไฟแดงรถข้ามกันยากนะครับสี่เลนนี่ยากเลยครับ บ่ว่าแต่รถครับคนก็ข้ามยากสี่เลนนี่ครับคันบ่มี สะพานลอยก็โอ้ข้ามยากครับอันตรายพร้อม อันนี้ไฟแดงเลี้ยวจังไดนี่เลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเนาะ โอ้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ที่เป็นทางเข้าไป
เป็นสามแยก
อุดรมั้งเนาะไปไปอุดร
สามแยกไฟแดง
เป็นสามแยกครับอยู่นี่ แต่ว่าเลี้ยวซ้ายนี่เป็นไปหมู่บ้านนะครับอาจจะไปสอดออกทางไปอุดรได้นะครับเด้อ อ้าวนี่แหละครับคือเขตจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองครับ นะครับพอไปถึงฮอดถนนบายพาสนะครับเข้าไปก็จะเป็นตัวเมืองสกลนครนะครับ ถนนบายพาสถนนรอบเมืองสกลนครนะครับเดี๋ยวถนนเส้นสองหนึ่งสาม นะครับก็จะไปจดกับถนนรอบเมือง นะครับแล้วก็ตรงเข้าไปในตัวจังหวัดสกลนครเลยนะครับ โอ้ถือว่าความเจริญหลายนะครับนี่เด้อเอาเป็นประตูเมืองครับนี่ เอาประตูเมืองสวยงามนะครับของสกลนคร เอาเมื่อนี้มาถึงจังหวัดสกลนครครับวันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มองเที่ยวก็หลายนะครับจังหวัดสกลนครนะครับรอบหนองหานครับโอ้หลายนะครับหมองท่องเที่ยวนี่หลายนี่ครับ ป้ายท่องเที่ยวเพิ่นแหละครับนี่เด้อจังหวัดสกลนครมีหม่องใดแน่ครับนี่เอานี่ท่องเที่ยว น้ำตกก็มีนะครับ อันนี้ยังบ่เข้าตัวเมืองนะครับเด้อเป็นเขตอำเภอเมืองนะครับ อ่าแต่ว่าก็เริ่มแล้วครับอ่าเห็นปั๊มปตทแล้ว นะครับเห็นตึกล่ามบ้านช่องแล้วก็ถือว่าเป็นชานเมืองนะครับของจังหวัดสกลนคร นะครับ ไฟแดงมาย่านี่
อ่า
อันนี้เป็นไฟแดงนะครับเด้อถ้า
อ่า สี่แยกไฟแดงแต่ไฟเขียว
ไฟเขียวถ้าเลี้ยวขวานะครับสิไปอำเภอเตางอยนะครับเด้อ
อืม
เอาเป็นถนนสองสองสามเก้านะครับเลี้ยวขวานี่ถนนหมายเลขสอง สองสามเก้านะครับไปอำเภอเตางอยนะครับ อ้าว
วัดศรีวิชา
บ้านศรีวิชานะครับบ้านศรีวิชาอำเภอ ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
อืม
ถนนเส้นเมื่อกี้นะครับไปวัดผู้ผาแดนนะครับเด้อออกไปถนนเส้นเมื่อกี้นี่ สองสองสามเก้า วัดผู้ผาแดนก็เป็นวัดที่มีความ อ่า เป็นที่หูจักของผู้คนที่มาทำบุญนะครับ มานะครับรถสีเลี้ยว รถจะเลี้ยวนะครับอืม อำข้านเทค เอาบริษัทบ้านไทยวัสดุนะครับ ค่าวัสดุก่อสร้างบ้าน สิเจอไฟแดงถนนรอบเมืองนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวเมืองสกลนครเลยนะครับแต่ว่าผมสิเลี้ยวขวานะครับ จะเลี้ยวขวาสิบ่เข้าตัวเมืองนะครับผมจะเลี้ยวขวานะครับ เอาเวลาฮอดไฟแดงนี่ผมก็ดีขอจบการรีวิวถนน อ่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสามไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ นี่ครับเอาที่ถึงแล้วนะครับผมจะเลี้ยวขวานะครับอืมเป็นถนนไฟแดงอ่าเป็นไฟแดง อ่าถนนรอบเมืองสกลนครตัดกับถนนสองหนึ่งสามนะครับผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาเลยครับถึงแล้วครับตัวเมืองสกลนครถ้าผมจะเลี้ยวขวานะครับ เอา ถ้าตรงไปเข้าตัวเมืองสกลนครนะครับเอาถ้าเลี้ยวขวากับไปพุ่นแล้วครับอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอหน้าแก่นะครับ ธาตุพนมนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปพุ่นแล้วครับอุดรธานีนครพนมนะครับเด้อเอา ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ นะครับสำหรับผู้ที่เขามาใหม่อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสีบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ